เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม วันนี้ครับกับข่าวแรกเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของดาบิด เดเคอากับข่าวลือล่าสุดจากรีเรียลอาร์สื่อของสเปนโดยจากรายงานนะครับเผยว่าดาบิด เดเคอาหลุดโผจาก shortlist 55 คนที่ลุยส์ เอนริเก้กุนซือของทีมชาติสเปนนะครับได้ shortlist เอาไว้ก่อนที่จะคัดตัวเหลือแค่ 26 คนไว้กลำศึกฟุตบอลโลกช่วงปลายปีนี้ครับโดยในตำแหน่งนายทวารที่ลุยส์ เอนริเก้ได้ shortlist เอาไว้นะครับมีด้วยกัน 5 รายประกอบไปด้วยเกปา อาริซาบาลากานายทวารจากเชลซี โรเบิร์ต ซานเชสนายทวารของไบรตัน ดาบิด รายานายทวารของเบรนท์ฟอร์ด อูไนซิมงนายทวารของแอตเลติกบิลบาวและก็ดาบิดโซเรียนายทวารของเคตาเฟ่ครับสำหรับดาบิด เดเคอานะครับกับการลงสนามให้กับทีมชาติสเปนก็ต้องย้อนไปเมื่อ 2 ปีก่อนเลยครับในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกซึ่งเกมนั้นสเปนแพ้กับยูเครนไป 1-0 และกับประตูที่เสียให้กับยูเครนนะครับดาบิด เดเคอาก็ถูกวิจารณ์อย่างมากครับกับจังหวะนี้หลังจากยืนตำแหน่งพลาดนะครับจนโดนวิกเตอร์ชิกันคอฟกองหน้าของยูเครนยิงข้ามหัวเข้าไป เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับข่าวลือร่วมกับโคดี้กักโปปีกโตเก่งของ PSV ไอโฮเฟนต้องยอมรับเลยนะครับว่าชั่วโมงนี้แมนยูไนเต็ดกับโคดี้กักโปนี่มีข่าวลือร่วมกันมาอย่างหนาหูตลอดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับและล่าสุดดินโจนส์นักข่าวสายกีฬาของ Give Me Sport นะครับก็ได้ออกมาแสดงความเห็นอย่างมั่นใจว่าในตลาดรอบซัมเมอร์หน้านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถดึงตัวโคดี้กักโปเข้ามาร่วมทีมได้อย่างแน่นอนถึงแม้ว่าจะมีอาร์เซนอลอีกหนึ่งทีมที่แสดงความสนใจอย่างหนักเช่นกันครับโดยผลงานของโคดี้กักโปในซีซั่นนี้ก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมทั้งในลีกแล้วก็ในศึกยูโรปาลีกเลยนะครับลงสนามไปแล้ว 16 นัดจากทุกรายการทำได้ 12 ประตูและก็มีอีก 11 แอสซิสต์ด้วยกันครับเรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของแอนโทนีที่ไปโชว์จังหวะหมุนสปิน 360 องศาในเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเชริฟติลาสปอร์ในศึกยูโรปาลีกคืนเมื่อวานนี้ 3-0 ซึ่งในช่วงหลังจบเกมนะครับกับจังหวะหมุนของแอนโทนีก็โดนวิจารณ์อย่างหนักว่าจะทำไปเพื่ออะไรแถมอดีตนักเตะของสโมสรอย่างพอลสโคและก็โอเวนฮาร์กรีฟก็เรียกเขาว่าเป็นตัวตลกและบอกว่าน่าจะอัดให้ร่วงเลยครับกับจังหวะดังกล่าวแต่อย่างไรก็ตามนะครับแอนโทนีก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวตอบโต้กับบรรดาเสียงวิจารณ์ต่างๆนะครับว่าตัวเขาน่าจะยังคงยึดมั่นแนวทางในการโชว์อย่างที่ทำต่อไปครับด้วยข้อความของแอนโทนีนะครับได้ระบุไว้ว่าพวกเราชาวบราซิลเป็นที่รู้จักในการเล่นที่เต็มไปด้วยศิลปะและผมจะไม่หยุดทำในสิ่งที่ทำให้ผมมาถึงทุกวันนี้ได้อย่างแน่นอน เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากที่ออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าในซีซั่นนี้คริสเตียโน โรนัลโดอาจจะยิงถึงหลัก 20 ประตูครับนอกจากนี้ก็ยังเผยอีกว่าอองโตนี่ มาซิยานก็จะยังไม่พร้อมนะครับในเกมที่เจอกับเวสต์แฮมวันอาทิตย์นี้โดยเอริค เทนฮากได้พูดถึงเรื่องดังกล่าวว่า ผมคิดว่าเป็นไปได้นะการที่โรนัลโดจะยิงถึงหลัก 20 ประตูในซีซั่นนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับเขานะ แต่ผมว่าเมื่อคุณรวบรวมโอกาสที่เขาสร้างได้ โอกาสที่ทีมสร้างให้เขาในหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณจะเห็นได้เลยว่าเขายังเคลื่อนที่ได้อย่างถูกต้องถูกตำแหน่ง และก็ยังจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิม ส่วนเรื่องของอองโตนีมาซิยานผมตอบได้แค่ว่าตอนนี้เขากำลังดีขึ้นนะ เขาออกมาลงซ้อมกลางแจ้งได้แล้ว เขาได้ลงสัมผัสสนาม และเราก็กำลังรอให้เขากลับมาซ้อมร่วมกับทีมอยู่ เขาเกิดอาการบาดเจ็บต่อเนื่อง เพราะว่าในจังหวะที่เขากระโดดแย่งโหม่ง เขาร่วงลงมาโดยเอาหลังลงพื้นก่อน มันเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดมากนะ ทั้งสำหรับเขาและก็สำหรับเราด้วย เราได้เห็นเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากในช่วงปรีซีซั่น เขามีโอกาสลงสนามไม่มากนัก แต่ก็ยิงไปแล้วถึง 3 ประตูในซีซั่นนี้ แล้วเกมเจอกับเอเวอร์ตัน เขาก็มีบทบาทสำคัญเลยนะต่อประตูแรกของเรา เขาเป็นคนแอสซิสต์ให้กับแอนโทนียิง การที่เขากลับมาคงจะเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับเราเลยล่ะ เพราะเขาสามารถสร้างความแตกต่างได้ และก็ยิงประตูได้ แต่เขาก็สำคัญมากกับการเชื่อมเกมด้วยนะ และก็รวมไปถึงการ pressing ของเขาก็ดีมากๆด้วย หลังจากนั้นครับ เอริค เทนฮากก็ได้พูดถึง 2 นักเตะที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาหมาดๆนะครับ ก็คือดอนนี่ ฟานเดอร์เบกและก็แฮร์รี่ แม็กไกวร์ว่าทั้งคู่อาจจะมีส่วนร่วมในเกมลีกสัปดาห์นี้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ โดยเอริค เทนฮากนะครับได้พูดถึงทั้ง 2 รายว่า ผมมีความสุขมากจริงๆนะที่ได้แฮร์รี่ แม็กไกวร์และก็ดอนนี่ ฟานเดอร์เบกลงสนามในเกมนัดที่ผ่านมากับเชริฟติลาสปอร์เพราะเราอาจจะเป็นต้องใช้งานพวกเขาอีกนานในเกมลีกสัปดาห์นี้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดดอนนี่ ฟานเดอร์เบกเขาหายไปนาน ดังนั้นผมจึงมีความสุขมากนะที่ได้ให้เขาลงสนามสัมผัสเกมบ้าง เพราะคุณต้องการสิ่งนั้นเพื่อที่จะกลับเข้าสู่ฟอร์มเดิมอีกครั้ง แต่เขาเองก็ต้องทำงานในส่วนของเขาด้วย หากอยากจะกลับเข้าสู่ทีม เขายังซ้อมได้ไม่ถึง 1 สัปดาห์เลยนะ เช่นเดียวกับแฮร์รี่ แม็กไกวร์ดังนั้นผมจึงพอใจอย่างมากที่ได้ให้พวกเขาทั้งคู่ลงไปสัมผัสสนามบ้างในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของดิโอโก ดาโลที่ได้ออกมายกย่องว่าคริสเตียโน โรนัลโดมี impact ต่อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากขนาดไหน และกองทัพปีศาจแดงเป็นทีมที่ดีขึ้นมากอย่างแน่นอนเมื่อมีโรนัลโดลงสนามเป็นตัวจริง โดยดิโอโก ดาโลนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทาง Sky Sports ว่าเรามีความสุขมากๆนะตอนที่มีคริสเตียโนเขาทำประตูได้ในเกมกับเชริฟเมื่อวานนี้นี่คือสิ่งที่เขาทำมาตลอด 20 ปี และทุกครั้งที่เขาอยู่ในสนาม ทุกครั้งที่เขาช่วยเรา เราเป็นทีมที่ดีขึ้น เราแค่มีความสุขมากที่มีเขาอยู่ในทีม แน่นอนว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังเกมกับสเปอร์เป็นเรื่องส่วนตัว เราอยากจะเก็บเรื่องนี้ไว้ในห้องแต่งตัวของเราเองนะ เราคือทีม นี่คือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น หลังจากนั้นครับดิโอโก ดาโลก็ได้ออกโรงมาปกป้องเพื่อนซี้ของเขาอย่างแอนโทนีที่โดนวิจารณ์อย่างหนักนะครับจากการที่เขาไปโชว์ skill หมุนบอล 360 องศา ซึ่งกับจังหวะดังกล่าวก็เกิดเสียงแตกจากทั้งบรรดาแฟนบอลและก็บรรดากูรู โดยดิโอโก ดาโลนะครับได้พูดถึงจังหวะของแอนโทนีว่า เขาแค่อยากจะ entertain แฟนบอลก็แค่นั้นแหละ ผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในวิธีการเล่นของเขานะ เขามีเวลานิดหน่อยตอนที่ได้บอล ส่วนผมพยายามเปิดพื้นที่ด้วยการวิ่งดึงตัวประกบ ซึ่งแบบว่าเรามีความสุขนะกับแอนโทนีเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เทคนิคและการเลี้ยงบอลของเขาน่าจะช่วยเราได้ ผมคิดว่าจะมีการวิจารณ์กันเสมอหลังจากเกิดความผิดพลาด เขาจ่ายบอลเสียกับจังหวะนั้น แต่ถ้าบอลไปถึงคาเซมิโร่เขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีและจะแอสซิสต์หรือว่าทำประตูได้เลยล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะที่เขาจ่ายบอลเสีย ผมไม่คิดว่าเราควรโฟกัสกับสิ่งที่เขาทำมากจนเกินไป มันก็แค่สไตล์การเล่นของเขาแบบหนึ่ง และสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสุขมากที่มีเขาอยู่ในทีม เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของปาทริส เอฟราอดีตแบ็กซ้ายตัวเก่งของทัพปีศาจแดง ซึ่งเอฟรานะครับได้ออกมายกให้กาเซมิโร่เป็นกำลังสำคัญของสโมสรไปแล้วครับณเวลานี้ โดยเอฟรานะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงคาเซมิโร่ว่า คุณคงได้เห็นแล้วประตูในเกมกับเชลซีมันมีความหมายกับเขามากแค่ไหน ผมรู้บางคนบอกว่าเขาฉลองประตูอย่างกับทีมคว้าแชมป์แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยนะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการฉลองประตูมากกว่า หลายคนลืมไปแล้วว่าเขาคือคนที่ได้เหรียญแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วถึง 5 สมัยนะ ไม่สำคัญว่าเขาจะต้องปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกแค่ไหนด้วย เขาเกิดมาพร้อมอยู่แล้ว และผมก็มั่นใจว่าเขาจะมีฟุตบอลโลกที่ยอดเยี่ยมกับทีมชาติบราซิล เขาคือผู้นำอย่างแท้จริง ผมจำได้ว่า ผมได้คุยกับดาร์เรน เฟลเชอร์หลังจากการซ้อมครั้งแรกของเขาตอนที่ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงดาร์เรน เฟลเชอร์บอกกับผมว่าคาเซมิโร่พร้อมเป็นผู้นำให้กับทีมแล้วล่ะ หลายคนคงได้เห็นแล้วว่าในเกมกับเซาแธมป์ตันที่แมนยูไนเต็ดบุกไปชนะมา 1-0 บรรดาผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดพยายามจะเซตบอลมาจากด้านหลังร่วมกับดาบิด เดเคอาแต่คาเซมิโร่บอกว่าไม่ แม้ว่าเขาจะเพิ่งย้ายมาร่วมทีมก็ตาม นั่นแสดงเห็นว่าเขามีประสบการณ์มากแค่ไหน ถ้านักเตะบางคนไม่ฟังคาเซมิโร่ผมว่านักเตะเหล่านั้นก็ไม่เข้าใจวิธีการเล่นระดับสูงแล้วล่ะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม